ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตำรวจสืบนครบาลนำกำลังเข้าจับกุมตัวนายนวพลมีเดช นายอารักษ์ปานโด นายบุรพารักษาชน นางสาวปริสาสวรส และนางสาวเออายุ สิบห้า ปี คนร้ายแก๊งทางเสือเดินได้ที่ร้านสะดวกซื้อย่านหนองจอกกรุงเทพ ก่อนจะนำตัวบุกเข้าไปค้นเซฟเฮาส์ลับที่นายณัฐวุฒิไตรกิ่ง หัวหน้าแก๊งกบดานอยู่ เมื่อชุดสืบสวนไปถึงนายณัฐวุฒิไหวตัวทันกระโดดปีนกำแพงหลังบ้านหนีเข้าไปในป่ากก เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามจนถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด และจากการตรวจค้นในเซฟเฮาส์พบปืนเถื่อน เก้า กระบอกและเครื่องกระสุนปืน สืบเนื่องจากมีประชาชนร้องขอให้สืบนครบาลช่วยปราบแก๊งทางเดินเสือ ซุ้มโจรแห่งหนองจอกเป็นที่หวาดผวา และสุดเอื่อมระอาของประชาชนในย่านชานเมือง ตระเวนก่อเหตุปล้น ฆ่า ค้ายา ค้าอาวุธ จนเป็นที่หมายหัวของตำรวจในพื้นที่ แต่สามารถหลบหนีการจับกุม ต่อมาพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล จึงได้ถอดบทเรียนถึงรูปแบบการหลบหนีของแก๊งดังกล่าว และส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวนานกว่า สามสิบหก ชั่วโมง จนกระทั่งเข้ารวบตัวได้ที่ร้านสะดวกซื้อ และขยายผลบุกจับกุมไอ้เสือหัวหน้าแก๊งเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบประวัติพบว่าแก๊งทางเดินเสือก่อคดีมาอย่างโชคโชน ในปี หกสาม ก่อเหตุร่วมกันครอบครองยาเสพติด ปี หกสี่ ก่อเหตุร่วมกันครอบครองยาเสพติด และร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และปีที่แล้วก่อเหตุร่วมกันพยายามฆ่า และร่วมกันลักทรัพย์ก่อนหลบหนีการจับกุมของตำรวจมาแล้วนับไม่ถ้วน เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต กับผู้ต้องหาทั้ง หก คน ก่อนนำตัวส่งสน.หนองจอกเพื่อดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจตรีวรชาติแสนคำผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งการให้พันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมรักษาการรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งพันตำรวจเอกณัฐพงศ์ศรีเพ็ญประภาผู้กำกับการสองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นำกำลังตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งประสานชุดสืบสวนจังหวัดสิงห์บุรีและชุดสืบสวนสภ.อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี นำหมายศาลจังหวัดสิงห์บุรีเข้าตรวจค้นที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดปากแรดตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี หลังพบข้อมูลว่ามีพระเนวัตสั่งซื้ออุปกรณ์สวนควบอาวุธปืนแบล็งกันจากช่องทางออนไลน์ตรวจสอบยึดของกลางปืนแบล็งกันขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกปืนแบล็งกันขนาดจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอกกระสุนปืนจุดสามแปดจำนวนสิบนัดกระสุนปืนจุดสองสองจำนวนสิบนัดลำกล้องปืนแบล็งกันสองท่อนอุปกรณ์สวนควบปืนแบล็งกันอื่นๆรวมกว่าสิบชิ้นซึ่งทั้งหมดพบภายในกุฏิเจ้าอาวาส โดยมีพระสัจจาคำพัทธิรักษาการเจ้าอาวาสยอมรับว่าของกลางที่ตรวจพบเป็นของตนพร้อมให้การว่าเรียนรู้วิธีประกอบอาวุธปืนจาก YouTube จนรู้สึกสนใจจึงสั่งซื้อมาจากช่องทางออนไลน์และนำมาประกอบเก็บเอาไว้ในกุฏิแต่ยืนยันว่าไม่ได้เตรียมนำไปใช้หรือก่อเหตุใดๆเพียงแค่ชื่นชอบอาวุธปืนและมีไว้เพื่อปกป้องตนเองและทรัพย์สินเท่านั้น พันตำรวจเอกณัฐพงศ์ศรีเพ็ญประภาผู้กำกับการสองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่าปืนแบล็งกันดัดแปลงมีอานุภาพการยิงเกือบเท่ากับปืนทั่วไปจนเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินจนนำไปสู่หลายคดีอาชญากรรม ขณะเดียวกันการครองสมณสงฆ์และมีอาวุธอันตรายเก็บซ่อนไว้ถือว่าไม่ใช่กิจตลอดจนเป็นอาวุธปืนแบล็งกันซึ่งไม่มีทะเบียนและเป็นปืนที่กำลังกวาดล้างอย่างหนักในขณะนี้เนื่องจากมีหลายคดีที่ปืนดังกล่าวถูกนำไปใช้ก่อเหตุจนมีผู้เสียชีวิต เบื้องต้นได้คุมตัวพระสัจจาส่งเจ้าคณะตำบลเพื่อลาสิกขาก่อนแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนส่งพนักงานสอบสวนสภ.อินบุรี ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถบารมีธรรมณสำนักสงฆ์ธรรมชัยตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน วันที่ สิบหก เมษายนพิธีไม้ค้ำจุน วันที่ สิบเจ็ด เมษายนพิธียกช่อฟ้าและทอดพระป่าสามัคคี
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุภาพในอำเภอเมืองปราจีนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติพุทธอุทยานโลกเขาอีโต้หมู่ที่สิบสี่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี จึงได้มอบหมายให้นายทิติกิติวิทิตคุณปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนางสาวธารินีเขียวแสงใสปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ตำบลบ้านพระและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ปราจีนบุรีหนึ่งเขาอีโต้ เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีป้องกันจังหวัดผู้บังคับกองร้อยอาสาจังหวัดปราจีนบุรีที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีนำกำลังเข้าพื้นที่เกิดเหตุและร่วมกันจับกุมบุคคลที่ลักลอบตัดไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติพบนายงาซูมสัญชาติกัมพูชากำลังลักลอบลำเลียงไม้พยุงแปรรูปออกจากป่าส่วนผู้กระทำผิดคนอื่นได้หลบหนีเข้าป่าไป จากการสอบถามนายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูลนายอำเภอเมืองปราจีนบุรีเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านเจ็ดหลังที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ว่ามีผู้ลักลอบตัดไม้หวงห้ามในเขตอุทยานเขาอีโต้ หลังจากลงตรวจสอบพบว่าทางกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ตัดไม้ไปประมาณยี่สิบต้นและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นชาวกัมพูชาจากการสอบถามพบว่าทางกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แฝงตัวเข้ามากับกลุ่มนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในพื้นที่เขาอีโต้ โดยกลุ่มผู้ต้องหาชาวกัมพูชาอาศัยแฝงตัวนอนมาในท้ายรถปิกอัพและนำผ้าใบคลุมไว้จากนั้นก็ขึ้นมาตั้งแคมป์และลงมือลักลอบตัดไม้จากจุดที่ตรวจพบสลับไม้ของกลางขณะนี้ทางกรมป่าไม้กำลังทำการสำรวจประเมินความเสียหาย ส่วนผู้ต้องหาที่หลบหนีสองคนทราบว่าเป็นชาวไทย หลังจากนี้จะร่วมบูรณาการเร่งติดตามหาเลื่อยยนต์และกลุ่มผู้ก่อเหตุที่หลบหนีซึ่งมูลค่าของการลักลอบตัดไม้พยุงครั้งนี้ประเมินแล้วหลายล้านบาทเพราะเป็นต้นไม้พยุงที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป สำหรับของกลางเป็นไม้พยุงแปรรูปซึ่งตัดจากตอไม้จำนวน ยี่สิบ ตอ ซึ่งผู้ต้องหาให้การว่าได้มีการลำเลียงไม้ออกไปก่อนหน้าสำหรับความเสียหายจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้ เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ และนำผู้ต้องหามาทำการสอบสวนและบันทึกจับกุมณที่ทำการหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ปราจีนบุรีหนึ่งเขาอีโต้ เพื่อที่จะได้นำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็นั่งดูให้ให้นั่งดูอย่างเลย มัดเปนอนก็ไม่ได้มัดเปนอน
มาถึงนี่สี่ห้าทุ่ม
ครับ
แล้วก็มัดเปนอน
ไม่ได้มัดหรอก คนเหนือไม่ต้องมัดหรอกไปนั่งดู
อ๋อ
ไปนั่งดูทาง
แล้วเริ่มตัดตั้งแต่กี่โมง
คน
เริ่มตัดตั้งแต่กี่โมง
ตัดแล้วผมลง เวลาลงลงคือมาแกเห็นคนตัดแล้ว
อ๋อเขาตัดไปแล้ว
ครับ
แล้วเราเขาคือให้เรามาช่วยขน หรือว่ายังไง
ถ้ามาช่วยเป้ช่วยแบก
อ๋อมาให้มาช่วยแบก
แต่ผม แต่คนบอกว่าเป็นพื้น
อืม
จะมาตัดไม้อยู่ค่ะ
แล้วคนตัดประมาณกี่คนแล้วคนที่ตัดอยู่ที่เราเห็นอยู่มีมีประมาณกี่คน
แต่นี่ไม่ใช่ ประมาณนู้นครั้งนู้นเลยเจ็ดคนแปดคนอีกครั้ง
อ๋อตัดหลายตัดหลายที่
ครับ
อ๋อ
เต็ม
รับแจ้งนะครับจาก คุณสมชายซึ่งเป็นลูกบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ก็อยู่บ้านเจ็ดหลังอยู่ตรงนี้นะครับหมู่สิบสี่บ้านพระว่ามีผู้ลักลอบตัดไม้ห่วงห้ามไม้พยูงนะครับในป่าอุทยานเขาอีโต้พุทธอุทยานโลกนะครับเราก็ได้สำรวจแล้ววันนี้มีตัดไปประมาณเกือบยี่สิบตอนะฮะแล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหาหนึ่งคนเป็นชาวสัญชาติกัมพูชาซึ่งให้การรับสารภาพว่าเมื่อวานนี้มีการแข่งขัน กีฬาจักรยานเขาอีโต้นะครับก็แฝงตัวเข้ามากับกลุ่มกลุ่มที่มาร่วมกิจกรรมไอตัวคนสัญชาติกัมพูชาก็นอนในท้ายปิกอัพคลุมผ้าใบมาพร้อมอุปกรณ์แล้วก็ขึ้นมาพักแคมป์ตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็ลักลอบตัดในเวลากลางคืน สำหรับไม้ของกลางนะครับตอนนี้ให้ป่าไม้กำลังประเมินความเสียหายอยู่ผู้ต้องหาอีกสองคนซึ่งเป็นคนไทยหลบหนีนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้อุปกรณ์เลื่อยแต่ว่าสภาพที่เห็นก็คือมีการตัดไม้แล้วเอาแก่นไป นะครับ คิดว่าของกลางเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าหลบหนีเนี่ยน่าจะไม่เอาเลื่อยไปเพราะว่ามันจะเป็นเป็นภาระนะครับสำหรับความเสียหายนี่นะฮะคิดว่าเป็นมูลค่าหลายล้านบาทเพราะว่าต้นไม้ที่เรานับวงปีแล้วเนี่ยน่าจะมีอายุยี่สิบปีขึ้นนะครับ
บรรยากาศสีสันสวยงามของงานประเพณีแห่ช้างบวชนาค ชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวชมขบวนแห่ช้างบวชนาค ที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นและหาชมได้ยาก ซึ่งประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวน บ้านหาดเสี้ยว จัดขึ้นณวัดหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ภายในงานมีกิจกรรมไฮไลท์คือขบวนนั่งช้างบวชนาค ซึ่งในปีนี้มีช้าง สิบเจ็ด เชือก นาค สิบเจ็ด องค์ โดยเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยจัดขึ้น เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว นายมนูพุกประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย กล่าวว่างานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว เป็นประเพณีของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว ที่มีมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี โดยจะจัดในช่วงก่อนสงกรานต์ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เป็นการจัดงานบวชให้กับลูกหลาน โดยแห่นาคด้วยขบวนช้าง จากคติความเชื่อทางพุทธศาสนาในเรื่องพระเวสสันดรชาดก ที่ก่อนจะออกผนวดได้ให้ทานช้างปัจจัยนาเคน และหลังจากออกผนวดก็เสด็จกลับเมืองด้วยขบวนช้างศึก ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ขบวนนั่งช้างบวชนาคอันตรการตา กับช้างและนาคที่ได้รับการตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ของชุมชนชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว โดยมีขบวนแตรวงและกลองยาวบรรเลงเพลงให้ผู้ร่วมขบวนได้ฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานไปตามถนนรอบเมือง ระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถบารมีธรรม ณ สำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน วันที่ สิบหก เมษายน พิธีไม้ค้ำจุน วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พิธียกช่อฟ้า และทอดพระป่าสามัคคี
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวัน
ปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มาลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มาลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
Songkran, Songkran, Songkran is our delight.
Songkran, Songkran, put all sorrows to flight.
Songkran, Songkran, our families to treasure. Songkran, Songkran, kindred meet together.
Celebrate Thai New Year, bid all our troubles goodbye. Give your love far and near, forgive all, don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true.
Celebrate Thai New Year, bid all our troubles goodbye. Give your love far and near, forgive all, don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true.
送干送干，人人喜笑颜开。
松干松干，艰难困苦不再。松干松干，阖家团圆欢乐。松干松干，亲朋好友相会。
普天共庆新年，万物共同辞旧岁，爱意互相传递，放下心中恩怨。
艰难困苦消失，生活流水顺畅。其中里心心，心美满了融融。艰难困苦消失，生活流水顺畅。其中里心心，心美满了融融。松干松干，喜迎新年祝福，万事如意，心想事成进步。
普天共庆新年，万物共同辞旧岁，爱意互相传递，放下心中恩怨。
艰难困苦消失，生活流水顺畅。其中里心心，心美满了融融。艰难困苦消失，生活流水顺畅。其中里心心，心美满了融融。松干松干，喜迎新年祝福，万事如意，心想事成进步。
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
Songkran, Songkran, plus jamais de malheur.
Songkran, Songkran, bonne fête de joie. Songkran, Songkran, famille, amis et moi.
Fêtons le nouvel an, oublions les mauvais temps, sourions aux passants, aux grands et aux enfants.
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Songkran, Songkran, bonjour nouvelle année, nos rêves qui planent, un jour deviendront vrais.
Fêtons le nouvel an, oublions les mauvais temps, sourions aux passants, aux grands et aux enfants.
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée, pour que soit l'âme saine, vivante, heureuse et gaie. Songkran, Songkran, bonjour nouvelle année, nos rêves qui planent, un jour deviendront vrais.
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน